เวลาเราทานมะม่วงเปรี้ยวเนี่ยนะครับนะเราจะหลีกเลี่ยงส่วนไหนคือในลิ้นของคนเรามันจะมีส่วนรับรสกันอยู่ถูกไหม ถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวพี่มิกกี้จะวาดให้ดู
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
นะครับข้อ 4 เมื่อรับประทานมะม่วงเปรี้ยว ส่วนใดของลิ้นที่จะรับรสนี้เด็กกินมะม่วงเปรี้ยวแล้วเป็นไง <laughs> นะโอ้โหหน้าซีดเลยทีเดียวนะฮะเวลาเราทานมะม่วงเปรี้ยวเนี่ยนะครับนะเราจะหลีกเลี่ยงส่วนไหนคือในลิ้นของคนเรามันจะมีส่วนรับรสกันอยู่ถูกไหม ถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวพี่มิกกี้จะวาดให้ดูแลบลิ้นออกมาแลบนะตอนนี้ปลายลิ้นครับปลายลิ้นตอนนี้รับรสอะไรเอ่ยรสหวานนะรสหวานจะรับอยู่ที่ปลายลิ้นครับ โอเคนะโคนด้านในเลยโคนด้านในรสขม เคยได้ยินไหมฮะว่าโอ้โหขมติดคอเลย นะเนี่ยแหละเพราะว่าตรงบริเวณโคนลิ้นตรงนี้ด้านในเนี่ยนะรับรสขมได้ดีทีนี้รสเปรี้ยวครับรสเปรี้ยวจะอยู่บริเวณนี้นะ และรสเค็มครับจะอยู่ถัดเข้ามาอีกอันนั้นพอเวลาเรารับรสเปรี้ยวปุ๊บเป็นไงน้ำลายไหลเพียบเลยใช่ไหม <laughs> เนาะนี่ไงครับต่อมน้ำลายมันจะอยู่แถวๆเนี้ยนะบริเวณโคนลิ้นด้านข้างนึกออกไหมเพราะฉะนั้นครับคำตอบคือข้อ 1นั่นเองนะบริเวณข้างลิ้นนะครับที่จะรับรสเปรี้ยวแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนะมีทฤษฎีใหม่นะครับบอกว่า จริงๆแล้วลิ้นเนี่ยตุ่มรับรสนะมีอยู่ทั่ว ทุกอนูลิ้นเลย ก็คือทั่วทั้งลิ้นน่ะสามารถรับรสชาติได้ทุกรสนั่นเอง นะครับอันนี้เป็นทฤษฎีใหม่ออกมาแล้วก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งครับบอกว่าจริงๆแล้วลิ้นก็ไม่ได้รับรส นะส่วนที่รับรสจริงๆก็คือเซลล์ที่อยู่บริเวณ โพรงจมูกด้านใน <laughs> มาแบบใหม่นะก็คือว่าเวลาเรากินไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าจะได้รับรสชาตินะครับต้องเอาลิ้นแตะกับเพดานปากนึกออกไหมให้มันลิงก์เข้าหากัน ถึงจะรับรสชาติได้นะครับโหทฤษฎีดูวุ่นวายมากนะฮะแต่เอาเป็นว่าในการสอบนะครับเราใช้ยึดตัวนี้เป็นหลักก่อนโอเคไหม ส่วนต่างๆนะครับรับรสส่วนไหนได้บ้างอันนั้นพอเวลาเรากินยานะตรงกลางเนี่ยตรงกลาง เราจะเป็นจุดที่วางเม็ดยาก่อนถูกไหมเพราะว่าอะไรมันไม่ได้รับรสอะไรเลยถูกไหม เราก็จะวางตัวยาไว้ตรงนี้ตรงกลางลิ้นใช่ไหมเสร็จปุ๊บทำไงกระดกเข้าไปเลย <laughs> ใช่ป่ะข้ามส่วนที่เป็นการรับรสขมเข้าไป นะครับ โอเคนะเกี่ยวกับเรื่องของฟันบ้างแล้วนะเมื่อกี้เข้าไปที่ลิ้นใช่ไหม ในช่องปากของเรานะฮะข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของฟัน ฟันทำหน้าที่อะไรครับ หลักๆเลยก็คือ เคี้ยวบดเคี้ยวอาหารใช่ไหมนะข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของฟันนะครับข้อนี้หลายๆเด็กหลายๆคนอาจจะสับสนนะ ข้อที่เด็กๆมักจะตอบคือข้อ 1 ส่วนใหญ่นะเด็กๆจะชอบตอบข้อ 1 ซึ่งจริงๆแล้วข้อ 1 ครับเป็นหน้าที่ของฟัน นะ อ้าวพี่ ยังไงล่ะคะหนูมีฟันแล้วมันทำให้หนูสวยขึ้นเหรอคะหนูลองเทียบระหว่างหนูมีฟันกับหนูฟันหลอเป็นไง ยิ้มมาทีนึงเป็นไงฮะ ฟันหลอเลย <laughs> นะเพราะฉะนั้นฟันนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้หน้าตาของเราสวยงามดูดีมากขึ้นนะครับโอเคป่ะนะแต่ข้อที่ไม่ใช่เลยคือข้อ 4 ครับ ป้องกันอาหารหล่นจากปากเวลาเคี้ยว ไม่ใช่นะฟันทำหน้าที่เคี้ยวเลยเวลาอาหารโดนเคี้ยวมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงร่องฟันดังนั้นฟันไม่ได้ทำให้ไม่ใช่เขาเรียกไม่ได้เป็นตัวป้องกันอาหารหล่นแต่อวัยวะที่ป้องกันอาหารหล่นคือใคร ริมฝีปากครับ คนนี้คือริมฝีปากของเรานั่นเองเพราะเวลาเราเคี้ยวเราต้อง ปิดปากใช่ไหมแล้วก็เคี้ยวอยู่ข้างในนะครับเพราะฉะนั้นอวัยวะที่ป้องกันการหล่นของอาหารก็คือปาก โอเคป่ะนะไม่ใช่ฟันนะฟันทำหน้าที่เคี้ยวนะ อันนั้นข้ออื่นก็คือเป็นหน้าที่ของฟันทั้งหมด นะครับบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลงช่วยให้พูดคุยกับเพื่อนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะช่วยในการออกเสียงนั่นเองครับตัวอย่างเช่นเวลาพูดตัว F ตัว F Hi friend ถ้าเราไม่มีฟันเราพูดคำว่า friend ได้ไหมเราลองนึกภาพ friend friend ไม่มีฟันไม่อะไร <laughs> นะก็จะพูดไม่ได้ใช่ไหมครับนะเพราะนั้นฟันช่วยในการออกเสียงให้ชัดเจนยิ่งขึ้นได้ด้วยโอเคไหมนะหรืออย่างเช่นตอเต่ากอไก่กอไก่นี่ไม่เกี่ยวนะ งองูจอจานจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ เอาเหอะซอโซ่ก็ได้ นะคืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้ฟันเนี่ยครับในการออกเสียงนะฟันจะช่วยทั้งหมดโอเคไหมนะครับเด็กๆบางคน ตอบผิดนะโจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่ เห็นไหมอย่างที่พี่พิกกี้บอกไปว่าเวลาอ่านโจทย์ต้องโฟกัสดีๆนะว่าโจทย์ถามอะไรใช่ไหมโจทย์ถามอันที่ไม่ใช่นะฮะบางคนไปตอบบทเคี้ยวก็มี <laughs> ไปตอบข้อที่ใช่ซะงั้นนะเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับ